สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะ มาประกาศนะครับ ว่า ขอให้ผู้ชม YouTube ทุกท่านนะครับ ที่รับชม ช่องวุฒิกรใจสืบมานะครับ ช่วยกันติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ ให้ไปถึง พันซับสไครต์นะครับ ใครที่ติดตามแล้วขอขอบคุณ ที่ สนับสนุนกันนะครับ ช่วยกันกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องวุฒิกรใจสืบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ